หลายปีมานี้ กิจการรถยนต์มือสองในเมืองรุ่ยอันมณฑลเจ้อเจียง ทางภาคตะวันออกของจีน มีการส่งออกที่พัฒนามากขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนวัตกรรมของรถยนต์พลังงานใหม่ และนโยบายอุดหนุนวิสาหกิจส่งออกรถยนต์มือสองของท้องถิ่น ทำให้กิจการส่งออกรถยนต์มือสองของที่นี่ มีศักยภาพการพัฒนาอันใหญ่หลวง ด้วยนโยบายเก่าแลกใหม่ และความต้องการรถยนต์แบบใหม่ที่เพิ่มขึ้น ทำให้ยอดจำหน่ายรถยนต์มือสองของจีนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง การส่งออกรถยนต์มือสองของจีนกลายเป็นจุดเด่นใหม่ของการค้าต่างประเทศอีกจุดหนึ่ง รถยนต์พลังงานใหม่ รถยนต์พาณิชย์ รถยนต์เครื่องจักรกลเป็นต้น เป็นส่วนประกอบสำคัญของการส่งออกรถยนต์มือสอง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม บริษัทรถยนต์ของเมืองรุ่ยอันบริษัทหนึ่ง ได้เริ่มส่งออกรถยนต์มือสองเป็นคันแรก และภายหลังบริษัทนี้ได้เปลี่ยนจากการจำหน่ายแบบปลีก เป็นจำหน่ายแบบโดยรวมขนาดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ส่งออกรถยนต์มือสองมากกว่า สามพัน คัน โดยมียอดมูลค่าถึง สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น หก เท่าของปี สองพันยี่สิบสาม